สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการรหัสลับวีรบุรุษนะครับ ในคลิปนี้นะครับกลับมากันอีกแล้วนะครับกับหุ่นของค่าย Moshow Toys นะครับตัวนี้เนี่ยก็จะเป็น Special Edition นะครับโดยความพิเศษของมันก็มีที่มานะครับก็คือทางค่าย Moshow Toys เนี่ยเขาได้คัดเลือกงาน custom นะครับของเจ้า Takeda Shingen นะครับมาสรุปผลเป็นลำดับนะฮะซึ่งผลงาน custom เนี่ยก็มีหลากหลายรูปแบบหลากหลายสีสันมากนะครับและแต่ละตัวที่ส่งผลงานเข้ามานะครับก็มีเอกลักษณ์ที่ชัดเจนแล้วก็มีแต่เท่ๆทั้งนั้นเลยนะครับแล้วก็ตัวที่ชนะนะครับก็คือตัวสีขาวตัวนี้เองนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยทางค่ายนะครับทางค่าย product เนี่ยเขาก็ได้เปิดโหวตนะครับให้ลงชื่อลงเงินกันดูนะครับว่าถ้าฉันจะผลิตทาเคดะสีนี้เนี่ยจะมีผู้ซื้อถึงเป้าที่กำหนดไว้หรือเปล่านะครับโดยยอดนะครับที่ค่ายเขาได้ตั้งไว้ก็คือ 20,000 นะครับตอนแรกเนี่ยก็ตั้งไปด้วยนะครับว่า 30,000 เนี่ยจะได้แขนพิเศษมาด้วยนะครับซึ่งปัจจุบันนะครับก็ผลิตออกมาให้ทุกๆรายชื่อนั่นแหละครับประมาณนี้นะครับที่มาของเจ้าทาเคดะสีขาวตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูแพ็กเกจข้างในกันนะฮะว่ามีอะไรมาบ้างนะครับหลังจากที่รอคอยกันมาอย่างยาวนานนะครับไปดูกันเลยครับ หลังจากเปิดกล่องออกมานะครับในกล่องก็จะบรรจุนะครับมีทั้งหมด2แผงนะครับแผงบนและแผงล่างนะครับซ้อนทับกันมาแบบนี้นะครับ โดยแผงบนจะเป็นตัวหุ่นนะครับแล้วก็จะมีมือนะครับมาให้เล่นหลากหลายรูปทรงนะฮะ ตัวหุ่นเนี่ยก็จะแพ็คฟองน้ำนะครับกันกระแทกนะครับในจุดแต่ละจุดต่างๆมาลักษณะนี้นะครับ ในแผงชั้นที่2นะครับก็จะเป็นชุดมือนะครับมือพิเศษแล้วก็จะเป็นอุปกรณ์อาวุธต่างๆนะครับ ในกล่องเองนะครับก็จะมีใบรับประกันนะครับหรือเรียกชื่อคือใบ warranty นะครับ แล้วก็อีกซองสีดำนะครับก็จะเป็นคู่มือนะครับที่อยู่ในซองนี้นะครับจะเป็นเล่มสมุดเล็กๆแบบนี้นะครับ ด้านในนะครับก็จะมีชิ้นส่วนบอกอธิบายนะครับวิธีการประกอบต่างๆนะครับอย่างละเอียดเลยนะฮะ โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูจุดขยับของเจ้าตัวนี้กันนะครับ มาดูกันในส่วนของไฟ LED นะครับของเจ้าทาเคดะนะครับ ในการถอดเปลี่ยนฝานะครับ ก็คือดึงตัวส่วนเขาออกมานะครับ จะมีแผงวงจรซ่อนอยู่นะครับภายในหัวนะครับ เบอร์ฐานที่ใช้จะเป็นเบอร์ AG1 จำนวน 2 ก้อนนะครับ เป็นฐานกระดุมนะฮะ แล้วก็ใส่ไป 2 ก้อนนะครับ หลังจากนั้นลองเทสระบบดูนะครับ แล้วลองเสียบเข้าไปดูเหมือนเดิมนะครับ ประกบฝาเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็นะครับปุ่มกดจะเป็นปุ่มสีเขียวอยู่บนหัวนะครับ ไฟ LED ในส่วนต่อมาก็จะเป็นช่วงของหน้าอกนะครับ จะมีฝาพลาสสีดำนะครับ ให้งัดตรงนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็จะมีแผงวงจรนะครับ อยู่ตรงกลางนะครับ ใช้ที่คีบดึงขึ้นมาก็ได้นะครับ หลังจากนั้นครับก็ใส่ฐานเบอร์ AG1 เหมือนกันนะครับ 2 ก้อนนะฮะ ตัวนี้จะเป็นพิเศษนะครับ ก็คือจะใช้ระบบแม่เหล็กนะครับ ในการเปิดปิดไฟนั่นเองนะครับ เราไปหาแม่เหล็กมาเตรียมไว้นะครับ แม่เหล็กที่ผมใช้ตัวนี้ก็จะเป็นของคังดาวนะครับ ค่ายหุ่นเหล็กเหมือนกันนะครับ ไฟ LED อีกที่หนึ่งนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของขวานยักษ์ตัวนี้นะครับ เราจะมีฝาสีดำนะครับดึงออกมานะครับ ใช้ถ่านเบอร์ AG13 จำนวน 3 ก้อนนะครับ แล้วก็นำไปใส่ทั้ง 3 ก้อนนะครับ จะมีปุ่มกดนะครับ เป็นปุ่มเล็กๆด้านนี้ครับ 2 ด้านลองสังเกตดูนะครับ กิมมิคของอาวุธชิ้นนี้ก็คือการเปลี่ยนไฟของใบขวานตัวนี้นะครับ โดยการกดสลักตรงนี้นะครับ ไฟก็จะเปลี่ยนสีนะครับ วิธีการกดคืนนะครับ ก็ดันแล้วก็กดสลักอย่างนี้ไว้นะครับ มันก็จะกลับเข้าล็อกเดิมนะครับ สีไฟก็จะกลับมาเป็นสีฟ้าเหมือนเดิมนะฮะ ต่อมาก็จะเป็นรายละเอียดในส่วนของอาวุธนะครับ อาวุธชิ้นนี้นะครับ ขวานยักษ์ก็จะมีด้ามขนาดยาวมาให้1อันนะครับ ซึ่งบอกได้เลยนะครับว่ายาวมากๆนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นดาบคาตานะนะครับ ดาบคาตานะนะครับจะมีทั้งหมด3เล่มนะครับ ยาว1เล่มนะครับ แล้วก็ดาบสั้นอีก2เล่มนะครับ ตัวใบดาบนะครับก็จะมีลายร่องเลือดสีแดงนะครับ สวยงามนะครับ ลายดาบก็สวยงามนะครับ ใส่เข้าไปในฝักนะครับ ก็ไม่มีรอยเลยนะฮะ ต่อมาจะเป็น part ข้อต่อพวกนี้นะครับ ก็จะมีข้อควรระวังนะครับ ข้อต่อพวกนี้เนี่ยมันจะแน่นนะครับ ให้แนะนำก็คือทาวัสลีนนะครับ หล่อลื่นเข้าไปนะฮะ ไม่ควรจะยัดสุดนะครับ เพราะว่ามันฝืดมากนะฮะ ข้อต่อพวกนี้ก็จะเอาไว้ห้อยดาบนะฮะ แล้วก็เอาไปติดที่ข้างเอวของหุ่นนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของแขนยักษ์นะครับ หรือว่าหมัดยักษ์ของเจ้าตัวนี้นะครับ ที่นะครับมีเฉพาะรุ่น Special Edition เท่านั้นนะครับ รายละเอียดนะครับ ลูกเล่นกิมมิคของมือตัวนี้นะครับ ข้อต่อตามนิ้วเนี่ยจะขยับได้อิสระมากมายเลยนะครับ ซึ่งต้องบอกเลยนะครับ ข้อต่อเนี่ยค่อนข้างที่จะแน่นและก็แข็งแรงนะครับ จัดท่าโพสสนุกมากเลยนะครับ และการใช้งานนะครับ ต่อเข้าแขนกับหุ่นนะครับ ก็จะมีสลักนะฮะตรงกลางด้านในนะครับ แล้วก็จะมีสลักด้านบนนะครับ เป็นแกนยาวๆนะครับ วิธีแรกคือดึงสลักสีขาวๆข้างแขนตัวนี้ออกมานะครับ แล้วก็ปลดมือด้วยนะฮะ วิธีนี้ขั้นตอนนี้จะยากนิดนึงนะครับ เราก็ค่อยๆยัดเข้าไปให้ตรงแกนนะครับ แล้วก็กดนะครับให้มันลงรูนั่นเองนะฮะ นะครับ มือก็จะติดอยู่ลักษณะนี้นะครับ part ชิ้นเล็กๆพวกนี้นะครับ มีเอาไว้ใส่กลางมือหมัดยักษ์นั่นเองนะครับ มีสำหรับเอาไว้ในการถืออาวุธนะฮะ ใส่ได้ทั้งด้ามขวานะครับ แล้วก็จับด้ามของคาตานะด้วยนะครับ ส่วนนี้นะครับก็จะเป็นฐานนะครับ Action Base ของเจ้า Takeda Special Edition ตัวนี้นะครับ ซึ่งลายสกรีนเนี่ยจะแตกต่างจากตัวอื่นนะครับ เราจะมีแท่นตัวนี้นะครับที่เป็นแม่เหล็กนะฮะ แล้วก็ก้านสำหรับเสียบที่ ด้านท้ายของหุ่นนะครับ นำสลักตรงนี้นะครับไปเสียบที่ท้ายหุ่นนั่นเองนะฮะ แล้วก็จะมีนะครับแท่นวางอาวุธนะครับ ซึ่งจะเป็นสีขาวล้วนเลยนะครับ สวยงามนะครับ แล้วก็จะมีแม่เหล็กอยู่ด้านใต้ด้วยนะฮะ สำหรับวางแข็งแรงนะครับ โอเคนะครับ เรามาพูดถึงภาพรวมของเจ้า Takeda Special Edition ตัวนี้กันนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของราคานะครับ ในบรรดา Takeda นะครับ ที่ออกมาแล้ว 3 ตัวแล้วเนี่ย สีขาวคือราคาที่เบาสุดแล้วนะครับ แถมได้มือพิเศษตัวนี้มาให้อีกนะฮะ แล้วก็พวกรายละเอียดนะครับ ตามชุดเกราะเนี่ยก็มีการพัฒนานะครับ ปรับปรุงแล้วก็เพิ่มเติมเข้ามาพอสมควรนะฮะ ซึ่งท่านผู้ชมท่านใดนะครับ ยิ่งอยากจะเก็บลายนี้นะครับ ก็แนะนำสีขาวก่อนเลยนะครับแต่ก็ไม่แน่นะครับ ในอนาคตเนี่ยอาจจะมีเวอร์ชั่นอื่นมาอีกก็ได้นะครับ แต่สำหรับผมก็คือแบบ เฮ้ย พอก่อน ไปทำลายซีรีส์แกให้จบก่อนนะฮะ ที่พูดแบบนี้คือไม่ใช่อะไรนะครับ ถ้าทำมาเนี่ยก็ซื้ออีกอยู่ดีนะครับ แค่บ่นเฉยๆนะฮะ ว่าตัวอื่นเนี่ยเมื่อไหร่จะมาสักทีเนาะ โอเคนะครับ รู้สึกยังไงกันบ้างครับ หลังจากที่ได้ดูรายละเอียดแล้วก็ได้สัมผัสงานตัวนี้กันมาแล้วนะครับ สำหรับผมเองเนี่ยงานสำเร็จจากค่ายนี้เนี่ยไม่เคยผิดหวังเลยนะครับ คอนเซ็ปต์ของเขาเนี่ยมาเรียบๆเนียบแล้วก็เท่ซะด้วยนะครับ และยังมีอีกหลายตัวนะครับที่วางขายออกมาแล้วนะครับ สำหรับท่านผู้ชมท่านใดเนี่ยสนใจดูตัวอื่นนะครับ ก็กดเข้าไปดูได้ในช่อง SALONIN เลยนะครับ และในอนาคตนะครับก็รอติดตามข่าวสารรีวิวตัวอื่นได้เหมือนกันนะครับ บอกเลยนะครับว่ามากันอีกเพียบนะฮะ คลิปนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะฮะ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้เป็นกำลังใจนะครับ แล้วก็คอยติดตามนะครับหุ่นรีวิวโมเดลนะครับตัวต่อๆไปนะฮะ ได้ทางช่อง SALONIN เหมือนกันเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ